ถ้าเราจะเติมโค้ดกดไปที่โทรศัพท์ปั๊บไปที่ตั้งค่าโค้ดรางวัลเติมโค้ดนะฮะผมขอเติมโค้ดก่อนนะโค้ดแรกหกหกหกครับ เรียบร้อยโค้ดที่สอง แปดแปดแปด โค้ดที่สาม สองพันยี่สิบสี่ โค้ดที่สี่บูมบูม โค้ดที่ห้าฮีโร่ โค้ดที่หก ดับเบิลยู โอ วี โค้ดที่เจ็ด Southeast Asia เจ็ดโค้ดนะครับก็ไปที่กล่องจดหมายหมายอ่านี่ไง นี่อันนี้คือโค้ดเจ็ดอันที่เราได้มานะครับมันก็จะได้เหรียญ มาให้เราสุ่มด้วย เดี๋ยวรับทั้งหมดเลยแล้วกัน
何なんだお前ら。
ได้ตัวละครด้วยเหรอ
埼玉というものだ。
ไซตามะ
就活をしている。
ชายว่างงานเฮ้ยระดับ เอส อาร์ ว่ะ ได้ตัวละครไซตามะมาด้วย ไม่ใช่ไก่ๆแล้วเนี่ย